หาพระแท้มาได้ควรใช้ประสบการณ์ บริหารปัญญาคิด พินิจด้วยสายตา เรื่องราคาเป็นคุณค่าทางตลาด เก๊แท้ใครรู้แน่พี่เอย เราล้วนไม่เคยได้เกิดทัน พระแท้แม้นเรียกว่าองค์ครู ใครเขาดูมาก่อนนั้นจริงแท้แค่ไหน เล่นหาตามความชอบพอใจ เนิ่นนานได้ถูกใจได้ใช้จริง พระจะแท้แท้ที่พระ ธรรมชาติบอกได้ เครดิตไว้ทางสังคม เงินล้านลือถึงจะเป็นพระแท้ พี่เอ๋ยควรคิดตรึกตรอง น้องเล่นพระแค่หลักร้อยหลักพัน จะเป็นพระแท้ไม่ได้เชียวหรือ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับบทความนะครับ นั่งคิดนั่งเขียนเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะเอามาทำคลิปองค์นี้นะครับ สะเทือนใจสะท้อนใจนะครับว่า พระสมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้สร้างพระไว้มากมายหลากหลายนะครับ ตามบันทึกก็มีกล่าวไว้ว่านะครับ ท่านได้สร้างไปแจกไปนะครับ ท่านคงไม่สร้างวันหนึ่งวันละองค์ อย่างน้อยๆการทำพระครั้งหนึ่งก็ควรไม่ให้เสียเวลาก็อย่างน้อยครั้งละ100-200 องค์เป็นแน่แท้นะฮะ แล้วท่านสร้างมาตลอดระยะเวลานับเป็น10 ปีนะฮะ จะมีพระแค่100-200 องค์เป็นได้หรือนะฮะ อันนี้ก็คิดเตือนใจนะครับ พระแบบไหนถึงจะแท้คู่ควรนะฮะ พระที่ซื้อขายกันราคาหลักแสนหลักล้านนั่นหรือถึงจะเป็นเงินมากมายถึงจะเป็นพระแท้ แล้วพระแบบเราๆเก่าๆสึกๆจะเป็นพระแท้ไม่ได้เชียวหรือ คุณค่าพระอยู่ที่ตัวพระหรือที่ตัวเงินนะฮะ มันสะท้อนใจนะ มันสะท้อนใจนะครับ ทุกวันนี้พระองค์ไหนก็ถูกตีเก๊ตีเก๊จนไม่รู้ว่าพระแท้ๆเป็นแบบไหนนะครับ บางท่านก็บอกว่าพระแท้ต้องซื้อขายได้ พระเก๊ก็ขายได้ครับ10 บาท 20 <laughs> บาทก็นั่นก็คือการซื้อขายแล้วนะฮะ <laughs> ใช่ไหมฮะ บางท่านบอกว่า พระแท้อยู่กับคนมีเงินมีทอง แล้ว คนไม่มีเงินมีทอง ไม่สามารถมีพระแท้ได้อย่างนั้นหรือ ผมว่ามันอยู่ที่บุญวาสนา นะอยู่ที่บุญวาสนาของ ผู้ที่จะได้ครอบครอง ผมเชื่อมาเสมอว่า พระท่านจะเลือกเจ้าของเองนะครับ เราแต่ละบุคคลจะเป็นแค่ทางผ่านเป็นสะพานบุญนะครับ พระองค์หนึ่งอาจจะมาอยู่กับเราในช่วงเวลาหนึ่ง แต่อีกสักพัก ท่านก็จะเปลี่ยนมือไปตามบุญตามกรรมที่เราได้สร้างไว้พระท่านจะมีเจ้าของเป็นแน่แท้นะฮะผมคิดเช่นนี้นะครับผมคิดเช่นนี้ นะครับ ก็เลยไม่ค่อยยึดติดนะไม่ยึดติดว่า พระจะอยู่ กับเราไหม อายุเราอย่างน้อยตายไป พระทุกอย่างก็ทิ้งไว้บนแผ่นดินจะตกเป็นของใครเราไม่สามารถจะรู้ได้นะฮะ ลองคิดเล่นๆว่า ถ้าพระ ตาสีตาสาพระชาวบ้านนะครับพระชาวบ้าน เป็นพระไม่แท้ แล้วเราคิดย้อนไปว่าเมื่อ 50-60 ปี พระที่เขาซื้อขายกันองค์ ละ หลายล้านคือพระแท้แล้วถ้าเราคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเผอิญนะใช้คำว่าเผอิญถ้าเผอิญเขาดูผิดล่ะ มันจะต้องเป็นเรื่องตลกใช่ไหมฮะ ถ้าเขาดูผิดล่ะเผอิญ ไม่ต้องทุกองค์นะฮะเผอิญมีอยู่องค์หนึ่งอ่ะเก๊อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ ด้วยกลไกการดูพระสมัยนั้น เกิดเป็นพระเก๊ขึ้นมาล่ะ ก็แสดงว่าคนรุ่นหลังก็ต้อง ดูพระเก๊มาตลอดอันนี้คือผมคิดเล่นๆนะฮะไม่ได้กระทบกระแทกใครผมคิดย้อนกลับไปว่า อะไรที่เราไป ตั้งทฤษฎีว่าต้องแท้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเกิดสมมติว่ามันทฤษฎีนั้น มันผิดล่ะ ใครจะรับผิดชอบใช่ไหมฮะ ทฤษฎีต่างๆการค้นคว้าต่างๆทางวิชาการต่างๆถูกลบล้างมาเป็นทอดๆแต่ละยุคแต่ละสมัย นะครับลบล้างทฤษฎีมา แต่การเล่นพระเรานี่ไม่มีการลบล้างทฤษฎีใดๆ พอมีแนวคิดแปลกแหวกแนวก็ จะถูกตีเก๊ไปทุกอย่างนะฮะอันนี้คือข้อคิดนะผมไม่ได้ อะไรนะครับไม่ได้อะไร แค่อยากจะมาสะกิดต่อม <laughs> สะกิดต่อมเอาแล้วนะฮะเข้าเรื่องดีกว่านะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะ เกศบัวตูมสภาพใช้สึกมากคือเปิดหน้าเปิดหลังนะฮะเปิดหน้าเปิดหลังพระองค์เนี้ยเคยถูกกรอบนะกรอบ ถูกกรอบปิดด้านข้างเห็นไหมครับเนี่ยยัง มีกาวมียาอะไรไม่รู้คนสมัยก่อนเขาไม่ได้แบบคิดว่าพระจะมีราคาค่างวดเขาก็เลยไม่ได้แบบรักษานะฮะไม่ได้ทนุถนอมเขาใช้เพื่อเกิดพุทธคุณนะฮะเนี่ยมีกาวมีอะไรไม่รู้ติด แข็งนะผมพยายามแค่ออกนะฮะได้นิดเดียวนะครับกรอบก็ยังอยู่ที่ผมนี่แหละนะครับกรอบก็ยังอยู่ที่ผมนี่แหละติดกาวๆนะฮะ เปิดหน้าเปิดหลังไว้ใช้จนด้านหน้าสึก นะฮะ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้ แตกระแหงเดี๋ยวผมค่อยมาพูดประเด็นนะผมพูดถึงว่าเนื้อในจริงๆอ่ะ องค์นี้เป็นสีขาวเนื้อขาวเนื้อแข็งมากแต่ด้านหน้าเนี่ยถูกสัมผัสถูกเหงื่อถูกใคร นะฮะสึกนะครับ องค์นี้ที่ผมตีเป็น เกศบัวตูมเพราะพุทธลักษณะท่านไม่สามารถจะเป็นพิมพ์เจดีย์หรือว่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมอะไรได้นะครับเกศบัวตูมก็มีนิดๆบัวตูมนิดๆนะครับบัวตูมนี่ พิมพ์นี้มีในตำรานะ พิมพ์นี้มีในตำรา ตำรานี้อาจจะถูกหรือผิดก็ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ผมก็เอามาพิมพ์เกศบัวตูมผมก็เอามาให้ท่านชมดูว่า ไหนๆก็จะเล่นอิงตำราเราก็เล่นเนี่ยนี่คือ พิมพ์เดียวกันนะฮะพิมพ์เดียวกัน พิมพ์เกศบัวตูมนี่ถ้าเป็นพิมพ์ที่สวยงามก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเกศบัวตูมสวยงามก็จะเป็นพิมพ์เนี้ยเราเห็นที่ไหนเราก็จะดูพิมพ์เนี้ยนะครับแต่พอแหวกแตกแนว จะเป็นพระแท้ไม่ได้เชียวหรือนะฮะมันก็ต้องคิดนะก็ต้องคิดนะเพราะว่าทุกวันนี้เราเถียงกันไม่รู้จักจบจากสิ้นเล่นพระมาเป็น 10-20 ปีก็เถียงกันว่าเก๊พระแท้ แล้วอันไหนล่ะพระแท้ มันฟันธงได้ขนาดนั้นเชียวหรือนะฮะ หลายคนก็ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนผ่านก็แม้แต่องค์ดาราแม้แต่องค์ครูครั้งหนึ่งก็เคยถูกตีเก๊กันมาหลายองค์นะฮะแต่ผลสุดท้าย ก็ด้วย พุทธคุณก็ถูก ยกขึ้นมาเป็นองค์ครูเช่นเดิมนะครับ องค์นี้มีเนื้อสวยนะครับ ถูกกรอบด้วยยางอะไรไม่รู้นะกาวหรืออะไรไม่รู้นะฮะติดนะพอผมก็พยายามแค่ตั้งแต่เย็นละนะฮะแค่ออกได้นิดๆหน่อยๆเพราะมันแข็งเนื้อผ้าก็หลุดออกมานะฮะเนื้อผ้าออกมาเนี่ย มันจะเป็นกาวใสๆเขา คือเราดูรู้เลยว่าคนโบราณเขาไม่ได้คิดว่าพระจะมีราคาขนาดนี้นะครับเขาก็ใช้จนสึกไอ้ที่ผมบอกว่าแตกเนี่ยคือเราศึกษากันมาเนี่ย เขาบอกว่าแตกหน้าไม่แตกหลังใช่ไหม แต่ในกรณีนี้ แตกระแหงแตกนาแล้งแบบนี้นะครับแตกเหมือนดินแห้งแล้งเนี่ยนะครับ คือมันไม่ได้เกิดจาก ตอนที่เขากดพระนะอันนี้คือข้อสันนิษฐานผมนะผิดถูกประการใดก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับคือ ผมคิดว่านะครับเวลาเขากรอบเนี่ยกรอบแล้วเขาแขวนหน้าด้านหลังเหงื่อคนเราเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อพระบ้าง โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเขาแขวนเขาต้องเอาหลังเนี่ยมาถูกกับหน้าอก นะครับ ทำไมเขาถึงแขวนเปิดหน้าเปิดหลังเพราะคนโบราณเขามีความเชื่อว่านะครับมีความเชื่อว่าการใช้พระ โดยเปิดหน้าเปิดหลังให้เนื้อพระสัมผัสกับ ตัวของเราผิวของเราเนี่ยพุทธคุณท่านจะซึมซาบผ่านเนื้อผ่านหนังของเรามาได้ดีกว่านะครับซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เช่นนั้นแล้วพยายามรักษาชีวิตกัน รักษาสภาพพระกันสุดชีวิตนะฮะแต่คนโบราณเนี่ยเวลาเขาแขวนด้านหลัง อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะไม่ได้เกี่ยวกับตำราอะไรใดๆทั้งสิ้นท่านจะตีผิดตีถูกอะไรหรือว่าผมพูดผิดอะไรก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ผมตั้งข้อสันนิษฐานนะฮะใครมีทฤษฎีลบล้างได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือแขวนนะฮะเวลาเหงื่อซึมเข้าตามเนื้อพระเนี่ย เอาเดี๋ยวก็ บางวันก็อากาศเย็นบางวันก็อากาศร้อนเหงื่อซึมเข้าไปพอวันไหนร้อนๆเริ่มปรินะเพราะว่าตอนแรกเหงื่อท่านซึมเข้าไปใช่ไหมฮะเหงื่อซึมไปพระก็ดูดความชื้นไว้ นานเข้านานเข้าพออากาศร้อน คลายความชื้นเริ่มแตกอ่ะท่านนึกถึงทุ่งนาเราอ่ะตอนที่ยังมีความมีน้ำมีอะไรยังมีความชื้นอยู่ในนา เขาก็ไม่แตกนะพอความชื้นระเหยออกนะครับความชื้นระเหยออก นาแล้งก็เกิดขึ้นนะฮะแตกเป็นแง่แตกลักษณะนี้นะฮะ คนบ้านนอกอย่าง เราเนี่ยจะเห็นบ่อยนะครับนาแล้งว่าเป็นยังไงนะครับทุ่งนาที่มันแตกระแหงนะมีกบมีเขียดมีอะไรตอนเด็กๆก็ไปหาเซาะหาเปิดดูมี ตามหนองถ้าแห้งๆเงี้ยก็ไปเปิดดูดินนะฮะมีปลาไหมมีปลาค้างอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะ ผมพยายามจะตั้งข้อสันนิษฐานที่แบบ ไม่พยายามยึดตามตำรามากนะฮะตรงนี้ เป็นพระเนื้อที่แบบ มีความสวย นะครับมีความแห้ง นะครับเดี๋ยวเขาจะส่องให้ดูนะครับนี่คือพระที่ถูกเหงื่อถูกไคลมานะครับถูกเหงื่อถูกไคลมาเนิ่นนานนะครับผิวด้านล่างของท่านก็ยัง นะฮะยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ ด้านบนนะฮะด้านส่วนที่มันเป็นนูน ส่วนนูนที่ถูกสัมผัสก็จะ ขึ้นเงาแกร่งนะครับแกร่งจะออกเหลืองๆนิดๆแต่ด้านข้างนะครับเห็นไหม สีท่านจะขาวนะสีออกขาวๆเหลืองๆนะฮะขาวสวยเลยนะครับนี่คือผมพยายามแคะนะแคะจนเนื้อหลุด นะเนื้อหลุด ใครมีวิธีบอก นะฮะบอกด้วยนะครับว่าเอาออกยังไงนะฮะพยายามจะเอาออก เป็นกาวอะไรไม่รู้นะครับกาวเขาติดกรอบไว้นะครับ พระ ถือว่าสภาพไม่ได้ 100% นะมีรอยหักเห็นไหมครับมวลสารต่างๆที่เขาอยู่ในพระในเนื้อพระท่านก็จะสึก ถูกสัมผัสก็จะบางลงไปตามเนื้อพระนั่นแหละครับนะฮะเนี่ย นะครับ พระแบบนี้ใช้ได้สบายแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องพุทธพาณิชย์หรือว่า จะเอาไป ซื้อขายกันให้มันมีราคาแพงบางท่านก็ดูแป๊บแรกอาจจะตีเก๊ไป ก็มุมใครมุมมันนะมุมใครมุมมันเล่นที่ตัวเองชอบนะฮะ อันไหนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปเล่นนะฮะ เหมือนไฟเรารู้ว่ามันไปร้อนเรายังเอามือไปจับไปยุ่งวุ่นวายอยู่ ก็โทษใครไม่ได้นะครับก็เล่นที่ชอบนะฮะ ไหนที่ชอบน้ำเราชอบมันเย็นเราก็ไปเล่นได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ มันคือเล่นพระเหมือนกันนะแต่ละคนเนี่ยมีทัศนคติมีมุมมองมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับแม้แต่พี่น้องเดียวกันเนี่ย อันนี้แบบใช้แบบ DNA มาจากที่เดียวกันเลยยังชอบอะไรไม่เหมือนกันแล้วคนเราเนี่ยต่างพ่อต่างแม่จะให้มาชอบเหมือนกันทุกอย่าง แล้วมานั่งเถียงกันเก๊แท้เก๊แท้ ผมว่า เล่นที่ชอบเถอะครับเล่นที่เราชอบนะ อันนี้เนื้อพระนะผมพูดไปนะครับเรื่องสกิดนะเราจะได้เล่นพระแบบสบายใจนะครับเล่นพระแบบสบายเล่นที่เราชอบนี่แหละนะครับ เล่นที่เราชอบเขาจะทักพระเก๊ก็ไม่เป็นไรก็เก๊ก็เก๊ไม่เป็นไรแท้ก็แท้นะครับ ชอบใครชอบมันนะครับเล่นที่เราชอบ นี่ผมให้ดูเนื้อนะเห็นไหมเนี่ยเม็ดมวลสารพวกเม็ดแดงๆนะฮะยังจมนะฮะ บางอันก็ยุ่ยสลายนะฮะยุ่ยสลายทิ้งร่องรอยไว้นะครับ ด้านหน้านะครับมีคราบตังอิ้วขึ้นมานิดนึงนะตรงหน้าผากนะเหลืองๆนะครับ ส่องให้ดูเนื้อหากันนะฮะ ใครไม่ชอบก็ แต่ผมชอบ <laughs> ผมดูแล้วเก่าดีนะฮะ พระเนื้อดินเนื้อผงก็ดูธรรมชาตินะธรรมชาติไม่หลอกลวง คนที่บอกว่าผิดพิมพ์ เล่นพระตามพิมพ์ท่านลองไปดูนะฮะ พระเก๊เนี่ยตอนเนี้ยที่พระใหม่ๆผมไม่พูดว่าพระเก๊ก็ได้นะผมว่าพระใหม่ๆเนี่ยทำพิมพ์ออกมาแบบโอ้โหมีตำหนิตรงไหนมีหมดทุกอย่างนะฮะ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับเนื้อ เม็ดแดงนะมวลสารตรงนี้ผมแค่นะเนื้อท่านก็บิ่นออกไปแบบก็เสียดายแต่อยากเอาอันนี้ออกนะฮะ แต่อยากจะเอาออกนะตอนแรกเขาก็กรอบเลี่ยมมาอย่างดีแหละนะครับ แต่ผมอยากจะแค่ออกนะ <laughs> เผอิญมันออกมาแล้วเนื้อหลุดด้วยก็เสียดายอยู่ เนี่ยเห็นไหมฮะแตกหน้าแรงนะเนื้อมวลสารจัดจ้านมากนะครับพระแบบนี้เอาไปขายใครก็ไม่มีใครอยากซื้อหรอกนะฮะ เพราะว่าเป็นพระสภาพที่ไม่ดีแต่เนื้อหาเนี่ยถ้าจะใช้เรื่องพุทธคุณนะฮะผมว่าองค์เนี้ย นอกจากว่า พุทธคุณ จะแรงแล้วยังแบบผ่านอะไรร้อนหนาวกับเจ้าของเดิมมาค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งถ้าสมมุติว่านะพูดถึงว่าสมมุติว่าเจ้าของเดิมเป็นผู้อยู่ในศีลในธรรมเป็นผู้ที่ มีบุญบารมีนะผมว่าสิ่งดีๆต้องซึมซับเข้าในพระองค์นี้แน่นอนนะฮะเนื้อท่านจะสวยมากนะฮะ เนื้อท่านจะสวย เสียดายแต่ <laughs> เสียดายท่าน เนื้อท่าน บิ่นตรงนี้นะพอท่านบิ่นเราก็ ทำให้รู้นะครับว่าเนื้อในท่านเป็นแบบไหนเห็นไหมฮะ มีมวลสารมีขาว เม็ดขาวเนื้อขาวแน่นนะครับแน่นสวยเลยนะครับ ไม่น่าไปแกะนะครับไม่น่าไปแกะแกะแล้วก็แต่ตอนองค์เนี้ยบิ่นมาตั้งแต่อยู่ในกรอบแล้วนะเขาก็ กรอบตามรอยบิ่นมานี่แหละนะครับ แต่ผมก็แค่ออกแค่เอากาวออกก็เห็นเนื้อสีขาวๆนะ คนโบราณเขาไม่ได้เสียดายเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าราคาพระเป็นหลายล้านนะผมอยากแกะผมก็แกะอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าเราเล่นพุทธคุณเราเล่นที่เราชอบนะฮะเป็นกระตั้งกระตั้งเลยพระ นี่เม็ดดำกากดำ กากดำให้เห็นนะฮะเห็นไหม เนี่ยเม็ดมวลสารสีแดงๆ มวลสารสีแดงๆ มูลค่าราคามันอยู่ที่การตลาดมันอยู่ที่เรื่องของสังคมนะครับสังคมที่เขาสูงเขาซื้อกระเป๋าใบละเป็นแสนมันก็เรื่องธรรมดาใช่ไหมแต่อย่างเราไปซื้อกระเป๋าใบละแสนดูสิ ชาวบ้านเขาจะด่าโง่เอาใช่ไหม <laughs> แต่สำหรับคนที่มีตังค์ซื้อของสะสมอันละเป็นแสนเป็นล้านเขาซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกว่า ต้องแยกออกให้ได้นะครับว่า สถานะแบบไหนนะบ้านๆแบบเรานี่ เราก็เล่นแบบเรานะเราก็เล่นแบบเราพระแท้ เราก็ผมว่าทุกคนมีภูมิรู้ภูมิปัญญาหมดนะครับดู มีความรู้ไม่ต่างจากคนที่เล่นพระที่ยกตัวว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าทุกคนมีความสามารถเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเรา พยายามศึกษา ดูความเก่านะ ลบล้างเรื่องราคาเรื่องว่าจะเก๊จะแท้ใครแน่ที่ชี้แท้ได้ชัดเจนไม่มีนะครับ ไม่มี บางคนก็ยังถูกตี ขนาดเขาซื้อขายกันราคาเป็นหลายๆ ล้าน บางทีเราก็ยังมีความคิดว่าเราไม่เชื่อ เห็นไหม มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกคนเนี่ยไม่พ้นหรอกครับคำติฉินนินทานะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้านะฮะก็ยังมีมารนะฮะ ก็ยังมีมาร เหมือนน้องชายท่านหนึ่งพิมพ์มาบอก แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นคำติฉินนินทา องค์นี้เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อนะครับ แล้วก็เอาลงไว้ในเพจเงาเซียนนะฮะ ถ้าใครอยากดูก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ร่วมกันศึกษานะฮะ ร่วมกันศึกษา ไม่ได้ <coughs> มาอวดรู้อวดฉลาดอะไรนะครับ ใครจะดูว่าเก่าแท้ก็ดีไป ใครดูแล้วไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านนะครับ มันก็วัตถุมงคลชนิดหนึ่ง นับถือด้วยใจนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ พลานามัยเข้มแข็ง สภาพกายสภาพใจ เพียบพร้อมไปด้วยกำลังนะครับ ขอให้พุทธคุณสมเด็จเกศบัวตูมองค์นี้นะครับ หนุนนำชีวิตท่านนะครับ ให้พ้นจากทุกข์จากโศกเหมือนบัวสี่เหล่านะครับ ขอให้เป็นบัวกอที่สี่ที่พ้นน้ำนะฮะ พ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ สิ่งที่บดบังอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นขึ้นมานะครับ ก็สวัสดีครับ